ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยการทวงในเวลาที่ยังไม่ถึงกำหนด อรรถกถา คหปติชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เมื่อเหล่าภิกษุพุทธสาวกได้ข่าวว่าสหายภิกษุของตนมีความกระสันอยากสึกจากเพศบรรพชิต เพราะถูกกิเลสเข้าครอบงำจนไม่อาจจะข่มได้ ก็พากันนำตัวไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่โรงธรรมสภาในเย็นวันหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าสอบถาม ภิกษุรูปนั้นก็กราบทูลว่าตนมีจิตปฏิพัทธ์ในหญิงงามคนหนึ่งจนไม่สามารถจะปฏิบัติสมณกิจได้ วันๆเฝ้าแต่คิดถึงนาง ถ้าไม่ได้สึกออกไปร่วมเตียงเคียงหมอน คงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ พระศาสดามีพุทธดำรัสว่า ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงนั้น บางคนก็ดูแลไม่ไหว ทำชั่วไม่พอยังโกหกหลอกลวงอีก แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีอันกว้างใหญ่ไพศาล ณ แคว้นกาสี มีหนุ่มคนหนึ่งเกิดในตระกูลคนทำไร่ทำสวน ซึ่งเขาก็ช่วยเหลือครอบครัวทำงานทุกอย่างหนักเอาเบาสู้ ขยันขันแข็ง เมื่อถึงวัยมีครอบครัวก็ได้แต่งงานกับหญิงงามที่มีสกุลเสมอกัน แต่มีศีลไม่เสมอกัน เพราะภรรยาของเขาเป็นหญิงที่ทุศีล กล่าวคือ ในเวลาที่ชายหนุ่มออกไปทำงานในไร่ในสวนนั้น ภรรยาของเขาก็แอบคบชู้กับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งหนุ่มชาวสวนก็พอจะรู้ระแคะระคาย เพียงแต่เขายังจับไม่ได้คาหนังคาเขาเท่านั้น จึงทำได้เพียงแค่คอยจับตาดู ช่วงเวลาหนึ่งในระหว่างฤดูฝน ชาวบ้านทั้งหลายก็เกิดความอดอยากหากินฝืดเคือง จึงพากันไปยืมวัวแก่ของผู้ใหญ่บ้านมาเพื่อฆ่ากินเนื้อ และให้สัญญาว่าหลังจากนี้ไปประมาณ2 เดือน เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว จะนำข้าวเปลือกมาคืนแก่ผู้ใหญ่บ้าน อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อหนุ่มชาวสวนไปทำงานในไร่ ผู้ใหญ่บ้านก็แอบมาหาภรรยาของเขาที่บ้าน ด้วยความที่วัวเคยขาม้าเคยขี่ เมื่อเจอหน้ากันก็ดุจมีพลังดึงดูด ทั้งคู่มีสัมพันธ์สวาทกันกลางเรือนอย่างรีบร้อน จังหวะนั้นหนุ่มชาวสวนก็เดินกลับมาที่บ้านพอดีเช่นกัน เมื่อเขาเดินเข้าเขตรั้วบ้านมา ภรรยาของเขาซึ่งหันหน้ามองลอดช่องประตู เมื่อเห็นสามีของตนเดินเข้ามา จึงบอกผู้ใหญ่บ้านว่า หยุดก่อน สามีของฉันกำลังมา ผู้ใหญ่บ้านก็ตกใจมาก กลัวจนตัวสั่น หญิงชั่วคิดแวบหนึ่งก็นึกออกว่าต้องทำอย่างไร นางรีบคว้าเสื้อผ้ามาใส่อย่างรวดเร็ว และบอกให้ผู้ใหญ่บ้านรีบใส่เสื้อผ้าเช่นกัน แล้วก็บอกว่าให้ยืนอยู่ตรงนี้ ถ้านางพูดอะไรออกมา ให้พูดตอบไปในทิศทางเดียวกัน แล้วนางก็รีบผละจากกลางเรือนออกทางประตูหลังเรือน แล้วรีบปีนขึ้นไปบนยุ้งข้าว ในขณะที่สามีของนางกำลังขึ้นเรือนมา เมื่อนางอยู่บนยุ้งข้าวแล้ว นางก็รีบตะโกนออกมาดังๆว่า พ่อผู้ใหญ่ ข้าวเปลือกยังไม่มีหรอก พ่ออย่าเพิ่งมาทวงเลย เมื่อมีแล้วฉันจะเอาไปให้ ท่านกลับไปก่อนเถิด ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านก็ทันเกม แกล้งพูดดังๆอีกเช่นกันว่า พวกลูกเล็กเด็กแดงบริวารของเราก็หิว เจ้าจงให้ค่าเนื้อแก่เราเร็วๆเข้า ซึ่งหนุ่มชาวสวนได้ยืนมองสองคนที่โต้ตอบกันไปมาด้วยความสมเพชใจ เพราะเขานั้นรู้อยู่แล้วว่าทั้งคู่โกหก เขาจึงพูดกับผู้ใหญ่บ้านว่า นี่แน่ท่านผู้ใหญ่ ก่อนที่พวกเราชาวบ้านจะเอาเนื้อวัวของท่านมา เราก็สัญญาว่าหลังจากนี้2 เดือนจึงจะคืนให้เป็นข้าวเปลือก ซึ่งท่านก็รับรู้ นี่เวลาผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งเดือน ยังไม่ถึงกำหนดสัญญาที่ต้องคืน เรารู้ว่าจริงๆแล้ว ท่านไม่ได้ตั้งใจมาทวงค่าเนื้อ แต่ท่านมาด้วยเหตุอื่น หญิงชั่วนั่นก็เช่นกัน ก็รู้ว่าในยุ้งไม่มีข้าวเปลือก ยังขึ้นไปเพื่อตะโกนว่าข้าวเปลือกไม่มี ท่านก็ทวงทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลา เราไม่ชอบในการกระทำของท่านทั้งสองเลย แล้วหนุ่มชาวสวนก็จิกผมผู้ใหญ่บ้าน กระชากให้ล้มลงที่กลางเรือน พร้อมกับด่าว่า เจ้าใช้อำนาจหน้าที่ความเป็นผู้ใหญ่บ้าน แอบคบชู้กับเมียชาวบ้าน เจ้าทำร้ายจิตใจคนอื่น นี่แน่ ว่าแล้วก็รวมหมัดใส่ไม่ยั้ง ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านนั้นสู้ไม่ได้ จึงยอมถูกชกต่อยจนหน้าตาบวมปูด เมื่อเห็นว่าควรแก่เหตุแล้ว หนุ่มชาวสวนก็ไล่ตะเพิดผู้ใหญ่บ้านลงจากเรือนไป ฝ่ายหญิงชั่วผู้เป็นภรรยาก็ถูกตบตี พร้อมกับคาดโทษเอาไว้ จนนางไม่กล้าประพฤติตัวอย่างนั้นอีก เพราะผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ไม่กล้าแม้แต่จะเหลือบมองดูกระทั่งบ้านของนาง เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ประกาศสัจธรรม และเมื่อจบสัจธรรม พระภิกษุที่กระสันอยากสึกรูปนั้นก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่า หนุ่มชาวสวนผู้นั้นคือเราตถาคต